ดีครับ อาจารย์PANTIT สิรภพธาดานะครับ ขอต้อนรับ สู่หลักสูตร WordPress Masterclass from Zero to Pro นะครับ เป็นหลักสูตรที่ จะ ทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะเริ่มต้น ทำความเข้าใจกับ WordPress ตั้งแต่ step แรกไปจนกระทั่งถึงระดับโปรนะครับ ว่าจะต้องเรียนรู้อะไรกันบ้าง ในหลักสูตรนี้ประกอบไปด้วยบทเรียน 15 บทนะครับ แล้วก็ 15 บทนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่ง่ายไปถึงระดับที่ยากนะฮะ ทีนี้ความสำเร็จของการเรียนจะต้องขึ้นอยู่กับ ความขยันขึ้นอยู่กับ ความอดทนนะครับของผู้เรียนด้วยนะฮะ แต่สิ่งที่จะได้รับแน่ๆคือในหลักสูตรนี้อาจารย์PANTITจะ ปล่อยเทคนิคทุกอย่างนะครับที่ จำเป็นสำหรับนักพัฒนาเว็บด้วย WordPress ที่จะต้องเป็น มืออาชีพในอนาคตได้แน่ๆนะครับ เรามาเริ่มบทเรียนที่ 1 กันนะครับ มาทำความรู้จักกับโลกของ WordPress กันนะครับ ในบทเรียนที่ 1 นี้นะครับ เราจะได้เรียนรู้ 1 ก็คือ WordPress คืออะไร 2 ความแตกต่างที่สำคัญระหว่าง wordpress.com และก็ wordpress.org มันเป็นยังไง นะครับ ข้อที่ 3 ทำไม WordPress ถึงเป็นที่นิยมทั่วโลก นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือตัวอย่างของเว็บไซต์ดังๆที่สร้างด้วย WordPress มีอะไรกันบ้างนะฮะ เราจะไปเรียนรู้ ใน 4 ข้อนี้นะครับ ไปสไลด์หน้าถัดไปกันนะครับ WordPress คืออะไร WordPress เป็นระบบจัดการเนื้อหาที่ย่อมาจาก คำว่า CMS หรือแปลเป็นภาษาอังกฤษคำเต็มก็คือ Content Management System นะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถสร้างและบริหารจัดการเว็บไซต์ได้โดยไม่ต้องเขียนโค้ด อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ การสร้างเว็บในยุคปัจจุบัน ก็มักจะทำกันแบบนี้นะครับ คือ WordPress เนี่ยเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์ม หลายแพลตฟอร์มที่สามารถจะใช้ในการสร้างเว็บไซต์ได้ แต่ WordPress มีข้อดีหลายอย่างไปติดตามกันต่อครับ ถ้าเราสร้างเว็บไซต์ เปรียบเหมือนการสร้างบ้าน นะครับ การสร้างเว็บจากศูนย์ก็เหมือนกับการก่ออิฐทีละก้อนนะครับ เขียนโค้ดโปรแกรมทีละบรรทัดนะครับ ติดตั้งฐานข้อมูล ใช้ การเขียนด้วยภาษา PHP ภาษา Java หรือภาษาอื่นๆ ก็เริ่มต้นจากบรรทัดทีละบรรทัด นะ อย่างในรูปนะครับ ถ้าคุณเป็นช่างที่เก่ง คุณก็สามารถทำได้ แต่มันก็อาจจะช้า คุณอาจจะทำแล้วคุณจะเข้าใจอยู่คนเดียว นะครับ คนที่จะมาทำงานร่วมจะมาแก้ไขมาจัดการเว็บในอนาคตก็จะทำได้ยาก อันที่2ถ้าเกิดการใช้แพลตฟอร์ม WordPress มาสร้างบ้านนะฮะ มันก็จะเหมือนกับมีโครงสร้างสำเร็จรูป นะครับ พร้อมที่จะมา ให้ช่างจำนวนมากที่เรียนรู้วิธีการสร้างบ้านด้วย WordPress เนี่ย นะครับ มา ทำขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเกิดช่างคนนี้ที่เคยทำเว็บไซต์ให้เราเนี่ยไม่อยู่แล้ว นะครับ ก็สามารถหาช่างคนใหม่เนี่ยมาต่อเติมซ่อมแซมบ้านของเราได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ทีนี้การที่เราจะใช้ WordPress เนี่ย มันมีอยู่2ลักษณะด้วยกัน ไปดูกันต่อครับ เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับ เพราะว่าถ้า ไปค้นหาข้อมูล เริ่มเรียนรู้เรื่อง WordPress ก็จะพบว่า มันมีอยู่2แบบ แบบแรกคือ wordpress.com แล้วก็ wordpress.org แล้ว2แบบมันต่างกันยังไงนะครับ ไปเรียนรู้กันต่อครับ wordpress.com ก็เปรียบเสมือนกับการที่เราเช่าคอนโด นะครับ ง่ายสมัครใช้ได้เลยนะครับ พร้อมอยู่ ไม่ต้องกังวลเรื่อง hosting นะครับ แต่มีข้อจำกัดก็คือปรับได้จำกัด ลงปลั๊กอินเองก็ไม่ได้ จะลงธีมสำหรับ Layout ของเว็บไซต์ก็มีไม่มาก นะครับ ชื่อเว็บก็จะไม่ได้เป็นชื่อที่เป็น domain name .com ของตัวเอง นะครับ ก็จะต้องไปอาศัยเป็น subdomain นะครับ ยกตัวอย่างเช่น pantit.wordpress.com นะไปเป็น subdomain อยู่ข้างหน้า นะครับ ฉะนั้น ถ้าอยากจะได้เป็นชื่อเว็บของตัวเองเป็น domain name .com เนี่ยก็ต้องซื้อบริการ นะครับ การเปิดเว็บ wordpress.com จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นจากฟรี แต่ถ้าเกิดจะต้องการมีโดเมนเนมของตัวเอง อยากลงปลั๊กอินเพิ่มเติม ลงธีมเพิ่มเติมที่สวยกว่า ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม นะครับ เขาจัดการเรื่อง hosting กับโดเมนเนมให้นะฮะก็จ่ายเงินเพิ่มไป แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยการจะเข้าไปแก้ไขโค้ดต่างๆที่อยู่ในตัว wordpress.com เนี่ยก็ทำได้ยาก เหมาะสำหรับใคร ก็เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ต้องการวุ่นวายหรือยุ่งยากการทำเว็บ แต่จากประสบการณ์ของอาจารย์พันทิตนะ ทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยคนที่มีเว็บก็มักอยากจะได้นู่นได้นี่ปรับแต่งเว็บให้มันถูกตามสไตล์ตัวเอง แต่ทำไม่ได้กับ wordpress.com ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี นะครับ ก็ใครทำเป็นเว็บบล็อกส่วนตัวง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้มี requirement ที่จำเป็นที่ต้องพัฒนาอะไรไปมากกว่านี้ ก็ใช้ได้ครับ ก็ใช้ได้ ก็สะดวกดี ทีนี้มาดูอีกแบบหนึ่ง wordpress.org นี่ถือว่าเป็น community หรือเป็นชุมชนสำหรับนักพัฒนาเว็บ ที่จะใช้ WordPress เป็นโครงสร้างของเว็บ ข้อดีก็คือว่า มีอิสระในการควบคุม 100% เราสามารถเข้าไปในโค้ดโปรแกรมของ WordPress ได้ แก้ไขโค้ดก็ได้นะครับ ลงปลั๊กอิน ติดตั้งธีม Layout เว็บไซต์ได้ทุกอย่างเลยนะครับ อิสระนะฮะเป็นเจ้าของข้อมูลและเว็บไซต์อย่างแท้จริงอันนี้ถือว่าเป็นแบบมืออาชีพ ถ้าใครอยากจะทำเว็บไซต์แบบมืออาชีพต้องเป็น wordpress.org นะครับ เหมาะสำหรับเว็บธุรกิจร้านค้าออนไลน์แล้วก็เว็บที่จริงจังทุกชนิดนะครับนะแต่สิ่งที่ต้องมีสำหรับ wordpress.org ให้มันทำงานได้คือว่ามันต้องมี hosting เปรียบเสมือนกับที่ดินนะครับ แล้วก็ต้องมี domain name ก็เปรียบเสมือนบ้านเลขที่นะครับ ต้องมีทะเบียนบ้าน ก็แค่เราไปจดทะเบียนเพิ่มเติม ตรงนี้ก็มีบริการนะครับ ตัวโค้ดของ WordPress เราใช้ฟรีได้ ดาวน์โหลดมันใช้ฟรี แต่ในปัจจุบันเนี่ยสะดวกกว่านั้นเยอะ เพราะว่าเวลาเราจะไปเช่า host ที่เป็น host ของ WordPress โดยตรงเนี่ย มันจะมีระบบ one click install คือติดตั้งบน host ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปดาวน์โหลดจาก wordpress.org มาให้มันวุ่นวายนะครับ เราสามารถจะใช้ตัว Control Panel ของ host ในการที่จะติดตั้งได้ ซึ่งทุกอย่างจะมีสอนอยู่ในบทเรียนในหลักสูตรนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นในหลักสูตรนี้อาจารย์จะมุ่งเน้นที่ wordpress.org เป็นหลักนะครับ เพราะมันเป็นเครื่องมือสำหรับมืออาชีพ เหตุผลสำคัญที่ทำให้ WordPress ครองโลกนะครับ ข้อแรกเลยก็คือว่าเป็นแพลตฟอร์มยอดนิยม มีสถิตินะครับบอกว่า WordPress ขับเคลื่อนเว็บไซต์กว่า 43% ทั่วโลก อันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความนิยมในการใช้ WordPress นะครับ ความยืดหยุ่นของปลั๊กอิน WordPress มีปลั๊กอินประมาณ 15,000 ปลั๊กอิน และมากกว่านี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีคนที่ทำธีมหรือว่าเป็นโครงสร้างของหน้าเว็บนะครับ ที่สวยงามเนี่ยมีประมาณสัก 30,000 ธีมได้นะฮะ ฉะนั้นเราอยากจะได้เว็บสวยขนาดไหน เราสามารถจะไปซื้อธีมต่างๆ ซึ่งมีราคาอยู่ตั้งแต่ 1,000 กว่าบาทไปถึง 2,000 กว่าบาทนะครับ แล้วเราก็จะมีธีมสวยๆ มาใช้งาน เราจะมีปลั๊กอินอยากจะ modify เว็บของเราให้มันเป็นเว็บ e-commerce เราก็ไปใช้ WooCommerce มาปลั๊กอินเข้าไป เราอยากจะใช้เว็บทำ e-learning เหมือนอย่างที่คุณกำลังเรียนอยู่เนี่ย อาจารย์ก็ใช้ LearnPress เป็นปลั๊กอิน ใครอยากจะได้เว็บรับจอง Booking โรงแรม ก็ไปใช้ปลั๊กอินของ Booking โรงแรมได้นะครับ อยากจะให้เว็บไปเชื่อมต่อกับโซเชียลมีเดียก็มีปลั๊กอินอีกมากมาย 1,500 ปลั๊กอินที่มาเสริมความสามารถของเว็บไซต์ ทำให้เกิดความยืดหยุ่นในการพัฒนานะครับ แล้วทั้งหมดนี้ไม่ต้องเขียนโค้ดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีความเข้าใจเกี่ยวกับการเขียน coding ด้วย มันยิ่งทำให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วจุดเด่นอีกข้อหนึ่งก็คือว่า WordPress มีชุมชนนักพัฒนาและผู้ใช้ใหญ่มาก มีเป็นล้านๆคนนะครับ ที่จะมาช่วยกันแก้ปัญหาให้เรา ถ้าวันหนึ่งเว็บของคุณเกิดปัญหา มันอาจจะมีคนแฮ็กเข้าไปเข้าไม่ได้ ปลั๊กอินมีปัญหา เพราะว่าไม่ได้พัฒนามานานแล้วนะครับ บางคนมีเว็บแล้วก็ไม่ได้สนใจเลยเป็นเวลาหลาย ๆ ปีเนี่ยเราจะมาใช้ก็คืออาจจะลืม password อาจจะอัปเดตระบบไม่เป็น มีคนใช้ WordPress เป็นไม่ว่าในประเทศไทยและในทั่วโลกเนี่ยอยู่เป็นล้านๆคน หรือเราอยากจะทำเองเราสามารถหาความรู้จากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราเจอเนี่ยก็สามารถเข้าไปใน community ของคนใช้ WordPress แล้วก็ไปพูดคุยกันไปสอบถามหรือบางทีก็มี YouTube ที่เขาสอนวิธีการใช้งานหรือวิธีการแก้ปัญหาไว้อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเหตุผลที่คนใช้ WordPress ก็คือ อย่างแรกเลยคือใครๆก็ใช้กันนะครับ 43% ยืดหยุ่นมาก จะเพิ่มเติมความสามารถใดๆก็ทำได้ และสุดท้ายก็คือมีชุมชนมีเพื่อนเยอะนะครับ ดังนั้นเกิดปัญหาอะไรเพื่อนก็ช่วยได้นะครับ ไปสไลด์ถัดไปเลยนะครับ เหตุผลหลักที่ทำให้ WordPress เนี่ยมันได้รับความนิยม ข้อแรกเลยคือฟรี เป็น Open Source ซอฟต์แวร์หลักสามารถใช้งานฟรีได้ อย่างที่อาจารย์เล่าไปตั้งแต่สไลด์แรกๆนะครับ ก็คือเราสามารถดาวน์โหลดโค้ดต้นฉบับมาสร้างเป็นเว็บไซต์ของเราได้ เอาแค่ว่าดาวน์โหลดมาปั๊บ จริงๆแล้วก็เริ่มใช้งานได้เลย เพราะว่ามีธีมที่เป็นสำเร็จรูปมาให้แล้ว มีปลั๊กอินสำเร็จรูปใส่มาให้แล้ว นั้นมันพร้อมใช้งานได้แล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยพอใจนะครับ ก็จะเพิ่มเติมปลั๊กอินต่างๆ แล้วปลั๊กอินที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะครับ รวมถึงธีมด้วยนะครับ ก็คือมันฟรี ให้ใช้ฟรี ทดลองใช้ฟรี แต่ถ้าต้องการฟีเจอร์ที่พรีเมียมก็จ่ายสตังค์ แล้วราคาค่าบริการไม่ได้แพงมาก ก็อาจจะอยู่แค่หลักร้อยนะฮะ หลักร้อย หลักพัน หรือหลายๆพันนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ในการใช้บางอันก็เป็นเดือนต่อเดือน บางอันก็ปีต่อปี หรือไม่จะเป็นจ่ายครั้งเดียวตลอดชีพก็มีนะครับ ฉะนั้นเป็นความยืดหยุ่นที่หลายคนก็ชอบ ข้อที่2ก็คือยืดหยุ่นอาจารย์พูดไปแล้วนะครับ ชุมชนขนาดใหญ่ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอันหนึ่งที่ทำให้ WordPress ขยายตัวนะครับ ข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญสุดเลย ก็คือ โครงสร้างของ WordPress เนี่ยมัน support SEO ที่ดีมาก การทำเว็บที่ มันไม่สามารถที่จะ ทำ SEO ได้เนี่ย น่าจะไม่มีในโลกนี้แล้วนะ น่าจะยากมาก ถ้าเกิดคุณเขียน coding เอง คุณก็ต้องทำให้มัน support SEO แล้วมันก็ต้องมีขั้นตอนต้องทำทีละหน้าทีละหน้ามันจะยาก แต่การใช้ WordPress เนี่ยมันมีโครงสร้างที่พร้อมจะทำ SEO อยู่แล้ว และมี plug-in นะฮะยกตัวอย่างเช่น มันสามารถที่จะ เชื่อมต่อกับ Google Analytics Google Search Console Google Tag Manager ใครสาย SEO ก็จะทราบดีว่า 3 องค์ประกอบนี้สำคัญยังไง หรือบางคนก็อาจจะใช้เครื่องมือทางด้าน SEO นะครับ เช่น Rank Math นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวที่เป็นที่นิยม ก็สามารถใช้กับ <coughs> WordPress ได้ ฉะนั้น เว็บที่รองรับ SEO ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้คือเว็บของ WordPress นะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลหลักยอดนิยม 4 เหตุผล ไปสไลด์ถัดไปครับ นี่เป็นตัวอย่างของเว็บไซต์ระดับโลกนะครับที่ใช้ WordPress เป็นชื่อที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ อย่างเช่น Walt Disney Company ก็ใช้ WordPress BBC สำนักข่าวใหญ่ของโลกก็ใช้ WordPress นะครับ Sony Music ก็ใช้ WordPress TechCrunch ก็เป็นเว็บ ข่าวสำหรับเทคโนโลยี Microsoft เองก็ใช้ WordPress นะครับ นิตยสาร Time สำนักข่าว Time ก็ใช้ WordPress แม้แต่ NASA เองก็ใช้ WordPress รวมไปถึง มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกอย่าง Harvard ก็ใช้ WordPress เหมือนกันนะครับ นี่แค่ตัวอย่างนะฮะยังมีอีกตั้ง 43 ล้านเว็บไซต์ที่ใช้ WordPress สรุปแล้ว การสร้างเว็บไซต์ ด้วย WordPress เนี่ยมันง่ายนะครับ เป็นเครื่องมือ CMS ที่ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสร้างเว็บไซต์โดยไม่ต้องเขียนโค้ด เหมาะสำหรับมือใหม่ไปจนกระทั่งถึงมืออาชีพ ในเวอร์ชั่นที่เราจะใช้ในการเรียน ในหลักสูตรนี้ก็คือ wordpress.org เนี่ย มีความอิสระ มีความเป็นมืออาชีพ ปรับแต่งยืดหยุ่น ควบคุมเว็บไซต์ได้อย่างเต็มที่ นะครับ และความยืดหยุ่น มาพร้อมกับการเริ่มต้นได้ฟรี การมีเว็บโดยที่ จ่ายแค่โดเมนเนมกับ hosting นะครับ แล้วก็พร้อมจะมีเว็บไซต์เลย มันฟรี มันยืดหยุ่นมากนะครับ แต่เราจะไปเพิ่มเติมปลั๊กอินหรือธีมอะไร อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่จะต้องจ่าย ฉะนั้น มันเป็นการจ่ายที่ ค่อยๆจ่ายก็ได้ อย่างวันนี้ยังไม่ทำอีคอมเมิร์ซนะ เราก็ยังไม่ทำ ยังใช้เว็บนี้ไป ทำคอนเทนต์ไปเรื่อย แต่พอผ่านไป 1 ปีพร้อมละ ธุรกิจพร้อมทำอีคอมเมิร์ซแล้ว เราค่อยไปเติมปลั๊กอิน WooCommerce เข้าไป เพื่อทำให้เป็น อีคอมเมิร์ซ นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปเสีย เงินตั้งแต่แรกในการทำแคตตาล็อกสินค้า อีคอมเมิร์ซนะครับ และสุดท้ายเลยก็คือชุมชนมีผู้ใช้ที่เข้มแข็ง อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ บทเรียนแรกนี่ก็ ช่วยให้เราเข้าใจ นะว่า WordPress คืออะไร เราจะใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เราจะมาเริ่มต้นสร้างเว็บไซต์นะครับ ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้การสร้างเว็บไซต์ตั้งแต่พื้นฐานไปจนกระทั่งถึง มันออนไลน์ได้นะครับ อาจารย์จะสอนเรื่องการจดโดเมนเนมและเช่าโฮสติ้งนะครับ รวมไปถึงติดตั้งเปิดใช้งาน WordPress อันนั้นก็จะ ได้พบกันในบทถัดไปนะครับ เอาละครับ จบบทที่ 1 แล้วนะครับ ทีนี้ท้ายบท นะครับ ถัดไปหลังจากที่ ทุกท่านได้กลับไป คลิกที่ปุ่มจบบทเรียนแล้วนะครับ ก็จะมีบททดสอบนะฮะเพื่อที่ทำให้ทุกท่านได้ไปทบทวนบทเรียนที่ผ่านมานะครับ เป็นสั้นๆ 3 ข้อนะครับ อาจารย์จะมีเป็นควิสท้ายบท ทุกบทนะครับ แล้วก็ช่วยทำตรงนั้นด้วย เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการประเมินนะครับ ว่าท่านได้จบบทที่ 1 แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวจบสไลด์นี้แล้วเนี่ย ก็กลับไปที่ ห้องเรียนนะครับ ก็จะมีปุ่มสีแดงเขียนว่า ให้คลิกเพื่อจบบทเรียนนะครับ แล้วท่านจะได้เข้าบทเรียนที่ 2 ต่อไปนะ ระบบจะทำการ นับเวลาให้กับท่านนะครับ ท่านสามารถจะเรียนได้ ในเวลา 10 สัปดาห์นะครับ 15 บทเรียนเนี่ย ผมให้เวลาไว้ 10 สัปดาห์ในการเรียน แต่ท่านจะเรียนจบเร็วก็ดีนะครับ จะได้ไปลงมือปฏิบัติกัน แล้วท่านสามารถจะมาเรียนซ้ำได้อีกนะ ไม่จำกัดเลยนะครับ เพราะอาจารย์เปิดให้ทุกท่านได้เข้ามาเรียนอยู่แล้วนะครับ เอาละครับ ในบทเรียนที่ 1 นี้ก็หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจ ท่านจะเข้าใจถึงเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องมาใช้ WordPress กัน มันมีข้อดีอย่างไรนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ จะทดลองไป ลองเข้าเว็บไซต์ wordpress.org เข้าไปในเว็บไซต์ wordpress.com นะครับ ไปดูความแตกต่างกัน ไปทดลองใช้ดู แต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากไว้และอยากให้ทุกท่าน <coughs> ไปเริ่มเตรียมตัวได้เลยคือ 1 ไป เริ่มเช่าโฮสติ้งกับจดโดเมนเนมนะครับ เดี๋ยวในบทเรียนที่ 2 จะมีพูดถึงเรื่องเหล่านี้นะครับนั้นบทเรียนที่ 1 อาจารย์ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ต่อไปในบทเรียนที่ 2 นะครับ สวัสดีครับ